สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาทุ่งนาครับ มาหางหนูคือเก่าล่ะครับพี่น้อง หมายเป็นทุ่งนาเกี่ยวข้าวออกแล้วครับนี่ครับ ฝั่งนี้บ่ทันได้เกี่ยวครับ เดี๋ยวสิหาใส่หม่องเพิ่นเกี่ยวข้าวออกนี่แหละครับพี่น้อง ใส่ไปได้หลายหลังแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็บ่วงก็เอามาหลายอยู่ครับ แต่บ่ค่อยมีฮอยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อนครับพี่น้องครับ เบิ่งโพนนี่ครับพี่น้อง โพนน้อยๆ ครับ ทางงามอยู่ครับ นี่ครับ ใส่ไปนี่แหละครับพี่น้อง อ้อมโพนเลยครับ เอามาลุ้นกันครับผม ตอนยามครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมายามบ่วงครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ใส่บ่วงไว้ครับผม อยู่หมายทุ่งนานี่แหละครับ เมื่อคืนบ่ได้มายามเด้อครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่ครับ <coughs> จักสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง สิหมานบ่ หม่องนี้ โอ้ย มิดซีรีครับพี่น้องเอ้ย มิดจีรี มิดจีรี เบิ่งหมายนี่ครับพี่น้อง โอ้ มิดซีรี โอ้ย หมานบ่น้อครับพี่น้อง มื้อนี้ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ อุ้ย เอาแล้วครับพี่น้อง อู้ บักใหญ่เลยครับ อู้ เบิ่งพี่น้อง อู้ ปื๊ด หนูใหญ่ครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ ใส่ไว้นี่ นี่แนวหมาย นี่ครับ บักใหญ่เลยครับ อู้ เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง ขนดำปึ๊ดเลยครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวขอจัดการก่อนครับพี่น้องครับ ใหญ่เลย น้อง ใหญ่เลยครับ หนูโพนใหญ่ ปื๊ด จั่งใดล่ะบัด เดี๋ยว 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 เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง หนูใหญ่ครับ เอาไปยามต่อครับพี่น้องครับ นี่ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง บ่มีหยังเลย อันนี้มีโตครับพี่น้อง อู้ หนูท้องขาวครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต่ตายครับ ตายครับ หนูท้องขาวครับพี่น้อง โอ้ แต้มที่สองครับพี่น้อง เป็นหนูท้องขาวครับ เอาครับพี่น้อง ขอเก็บหนูก่อนครับ เอายามบ่วงเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ต้องค่อยไปสรุปผลงานกันครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผลงานเฮาเช้านี้ครับ สองแต้มครับพี่น้องครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้หนูท้องขาวน้อยตัวหนึ่งกับหนูใหญ่ตัวหนึ่งครับ อันนี้บักใหญ่เลยครับ เบิ่งหางมันครับพี่น้อง บักใหญ่เลยครับ พุ้นละ หนูโทนใหญ่ครับ ว่ามันแมวครับพี่น้อง โอ้ หมานคักครับ ได้บักใหญ่ครับ ให้ยุนบ่ขาด เอาครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินมื้อนี้กะพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม หาอยู่หากินแนวใดกะให้ติดตามบ่าวอีสานบ้านเลิงในคลิปหน้าเด้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ